สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเมี่ยงเนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องแป้นพิมพ์อีกแล้ว คราวที่แล้วนะคะ สอนเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มแป้นพิมพ์ไปแล้วนะคะ วันนี้จะเน้นย้ำในเรื่องของการใช้กลุ่มแป้นตัวอักษร ซึ่งเป็นกลุ่มแป้นที่เยอะที่สุดในแป้นพิมพ์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็แป้นพิมพ์ตัวอักษรเนี่ยมันจะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะจะเน้นเฉพาะภาษาอังกฤษก่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในแป้นพิมพ์แต่ละแป้นเนี่ยจะมีเฉพาะภาษาอังกฤษตัวใหญ่เท่านั้นนะคะ แล้วภาษาอังกฤษตัวเล็กล่ะคะหายไปไหน ตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ แต่วิธีการพิมพ์เนี่ยดูง่ายๆเลย ก็คือนักเรียนเนี่ยต้องไปดูที่มุมขวาล่างของจอนะคะ มันจะขึ้นตัว อี เอ็น จี ที่แปลว่าภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่า ที เอช ที่แปลว่าภาษาไทยนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้ามันขึ้น อี เอ็น หรือว่า อี เอ็น จี เนี่ยนักเรียนสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ พิมพ์ลงไปเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวพิมพ์เล็กนั่นเองนะคะ แล้วถ้านักเรียนเนี่ยอยากพิมพ์ตัวภาษาอังกฤษที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ล่ะคะทำยังไง คุณครูขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือปุ่มชิปนั่นเองนะคะ ปุ่มชิปเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะพิมพ์ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ได้ วิธีการเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ นักเรียนก็แค่กดปุ่มชิปค้างไว้ ค้างไว้นะคะ และก็กดตัวภาษาอังกฤษที่ตัวเองต้องการที่จะพิมพ์ลงไปค่ะ มันก็จะขึ้นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่แล้วค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ แล้วถ้านักเรียนอยากจะพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มชิปทำยังไงคะ วิธีการง่ายๆเลย เช่นกัน คุณครูขอแนะนำตัวนี้ มันก็คือปุ่ม Cap Lock นั่นเองนะคะ ปุ่ม Cap Lock เนี่ยจะสามารถพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่โดยที่ไม่ต้องกดค้างเลยค่ะ วิธีการใช้ปุ่ม Cap Lock เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ แค่นักเรียนเนี่ยกดปุ่ม Cap Lock นะคะ สัญญาณไฟก็จะขึ้นนะคะ และนักเรียนก็สามารถพิมพ์ตัวอะไรก็ได้ มันก็จะขึ้นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้านักเรียนต้องการเอาออกเนี่ยก็แค่กดปุ่ม Cap Lock ออกนะคะ แต่อย่าลืมเอาออกนะ เดี๋ยวตัวพิมพ์เล็กไม่ขึ้น เอาละค่ะ นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพิมพ์ภาษาอังกฤษที่เป็นตัวพิมพ์เล็กและก็ตัวพิมพ์ใหญ่ไปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยนักเรียนก็ต้องฝึกฝนนะคะ จะได้มีทักษะมีความชำนาญในการพิมพ์มากขึ้นนะคะ คราวหน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนการใช้แป้นพิมพ์ในการพิมพ์ภาษาไทยนั่นเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ